วันนี้ขอนำเสนอเมนูต้มยำไก่ใส่เห็ดผึ้งหวานจ้า เสียงเจ้าเจ้าแววมาอีกแล้วจ้า นี่คืออีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอกเนาะจ้าพี่น้อง เริ่มแรกก็ตั้งหม้อขึ้นคือเก่าพี่น้อง ผักที่มีก็คืออยู่ใน freezer เบิดเลยแล้วค่ะพี่น้อง เป็นการวิธีถนอมอาหารของชาวต่างแดนเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศตะไคร้ใบมะกรูดข่าแม่นหยังก็ใส่ตู้เย็นพี่น้อง เพราะว่ามันเยอะเนาะจ้า ย้านมันเน่าเสียดาย ผักที่เมืองนอกนี่หายากแล้วก็ราคาแพงเนาะจ้า ปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนเท่านั้นเนาะ หน้าร้อนก็เป็นช่วงหน้าที่ท้องพี่น้อง มีแล้วก็จะเก็บจ้า อันไหนเก็บใส่ freezer ไว้แล้วก็จะเก็บแล้วก็อันนี้เฮาเฮ็ดต้มยำไก่แล้วก็ปรุงพี่น้อง ปรุงแล้วเราก็เอาอั่นเห็ดผึ้งหวานที่เราลวกไว้ใน freezer ออกมาใส่ด้วยเนาะจ้า อยากกิน ก็เอามาใส่แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจชอบเหมือนเดิมพี่น้อง นี่ละจ้า ต้มยำไก่ใส่เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้า รอให้เดือดจักหน้อยพี่น้อง แล้วก็พอสุกสุดท้ายที่เราก่อนที่เราจะตักใส่ชามเนาะจ้า เราก็ไปย่างเลาะหาเก็บผักของเราที่ปลูกไว้พี่น้อง ก็มีต้นหอมผักชีเนาะจ้า มีหยังก็มีโหระพาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใบกะเพราไม่มีก็ไม่ต้องใส่จ้า ใส่ใบโหระพาแทนเนาะ ใช้ได้เหมือนกันจ้า เนี่ยแล้วพี่น้อง แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีใบโหระพาลงไปคนโคเลนิดหน่อยก่อนที่จะตักใส่ชามเนาะจ้า เราก็เติมน้ำบักนาวหน่อยหนึ่งพี่น้องให้มันส้มห่วยๆหน่อยหนึ่งเนาะจ้า พอดีแซ่บเนาะจ้า แล้วก็ปรุงเอาตามรสชาติตามใจชอบเรามักหั้นล่ะ ผู้ใดมักหวานมักเค็มมักส้มก็จัดไปเลยจ้า หลังจากนั้นก็จ้าตักใส่ถ้วย ลุงแดงก็เตรียมพร้อมสวบจ้า